เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมเผือกทำงานนะครับ เมื่อล่าสุดนะฮะทางคุณหนุ่มกรรชัยนะ ได้โพสต์นะ เป็นคำฟ้องนะหน้าคำฟ้องเป็นคดีอาญาแล้วก็เรียกค่าเสียหายนะ ในทางกฎหมายเรียกว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญานะ โดยมีแคปชั่นว่าร้องไห้คร่ำครวญว่าโดนรังแกนะครับ แต่ว่าโชว์ความสถุนเรียกเสียงแบบเลวๆนะ ใช้วิธีด่าคนอื่นโดยไร้ซึ่งความจริงทุกวันนะฮะ แช่งได้แม้กระทั่งเด็กนะครับ มีบางคนบอกว่าช่างมันเถอะนะฮะ แต่คุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าไม่ใช่กับกูครับ เพราะสำหรับกูด่าฟรีไม่มีในโลกนะ ด่าอีกก็ฟ้องอีกนะ อันนี้เป็นแฮชแท็กนะ กี่กรรมก็รอนับกันนะครับ แล้วก็แฮชแท็กพรุ่งนี้เริ่มนะฮะ คาดว่าเดี๋ยวจะน่าจะเดี๋ยวดำเนินการนะ เพราะว่า blank ตัววันที่เอาไว้นะฮะ แต่ว่าจะไปฟ้องเดือนตุลานะ